เรื่องดีๆของหลวงพี่เป๊กครับคุณผู้ชม ตัดสินใจละทางโลกครับพิธี
คุณธัญญาไปทำอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
ทำอะไร
ฮะคุณธัญญาคุณไปทำอะไรเขา
<laughs> ทำอะไร
คุณเป๊กนี่เข้า
อยู่ดีๆขนาดเราทำรายการทุกวันทุกวันรู้ไหมล่ะ
<laughs>
บอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าคุณเป๊กนี่เข้าพิธีอุปสมบทเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะ
เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะใช
ครั้งที่ 4 แล้วนะครับเดี๋ยวดูภาพหน่อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับคุณเป๊กก็ได้ฉายานะครับคุณผู้ชมว่า
่ ใช่ค่ะ
พระปิยะชัยโยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พระปิยชัยโย
นะครับมีกำหนดบวชจำพรรษาที่วัดในอำเภอแม่ริมนะครับจังหวัดเชียงใหม่เป็นเวลา1 เดือนใช่ไหม
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าสมมติตามหลักคือบวชตอนนี้คือไปสึกไม่ได้จนกว่าจะออกพรรษาถึงจะสึกได้ถูกต้องไหมฮะ
หนึ่งเดือนกว่า อ๋อเหรอไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ถูกต้องถ้าสมมติคุณเป๊กบวชช่วงนี้อยู่ดีๆจะไปสึกไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ต้องไปให้จบพรรษาก่อน
ใช่ถูกต้อง
ต้องให้จบพรรษา
ถ้าเข้าตอนนี้นะ
อื
ใช่
ม อือหือ
ธัญญาตอนนี้ก็
นาง happy ไง
<laughs> ก็นะก็เป็นเรื่องดีๆนะการบวชก็เป็นสิ่งที่ดีก็ต้อง
นาง happy
happy สิ happy ทั้งครอบครัว
ทำไมอยู่ดีๆพี่เป๊กถึงตัดสินใจบวช
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเป๊กเนี่ยเคยบอกว่าอยากที่จะบวชคือก่อนที่ลียาเกิดบวชแล้วทีหนึ่ง
ครับ
แล้วบอกว่าหลังที่ลูกเกิดเนี่ยจะบวชอีกทีหนึ่งเหมือนพูดไว้แล้ว แล้วเผอิญว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดวงค่อนข้างจะไม่ดีมากๆ มีเรื่องไม่ดีเยอะ
ครับ
ก็เลย ถือโอกาสบวชเลย
ตอนปลงผมให้กับนาครู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็เป็นความรู้สึกตื้นตันใจนะคะตื้นตันแล้วก็รู้สึกดีอะรู้สึกมัน
ครับ
เป็นอะไรที่มันดูสงบดูเป็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ
ก็ขออวยพรนะครับให้ครอบครัวคุณ
อนุโมทนา
ให้พี่เป๊กได้บุญแล้วคุณก็มีความสุขด้วยแต่ที่แน่ช่วงนี้ธัญญาก็จะพักปิดบริษัท
นะฮะ อะไรฮะ
FBI ก่อน
<laughs>
CIA ไม่ช่วงนี้จะไม่สืบอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ จะไม่สืบอะไร ธัญญาเรคคอร์ดก็ปิดตัวอย่างถาวรแล้วช่วงนี้
ช่วงนี้พักผ่อนถาวรหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องรอดู
เดี๋ยวเข้ามหาชนเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
ธัญญาเรคคอร์ดจะเข้ามาหาชนเลยนะแต่ก็ไม่แน่นะระหว่างบวชนี่อะไรก็เป็นแต่ไม่หรอกพี่เป๊กคงมา
ไม่หรอกอยู่ในศีลธรรมคือจริงๆถ้าคนเราตั้งใจบวชอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะแบบว่าโอเคนะก็จะแบบอยู่กับศีลธรรมแบบว่า
ใช่
อย่างน้อยผ้าเหลืองคลุมอ่ะ
ใช่
ก็คุณก็จะสบายใจไปได้สักเดือนกว่า
ตื่นมาคุย